คนภาวนา แม่นเฮาเบิ่งภายนอกก็พอรู้ได้อยู่ดอก มันสิบ่สนใจหยัง คือจั่งเฮาอยู่เดี๋ยวนี้แหละ หมู่ภิกษุสงฆ์ รับอาหารเต็มแล้ว เงียบ ก้มเบิ่งของไผของมัน เบิ่งลมไผเบิ่งมัน มีวิหารธรรมของไผของมัน อยู่ในลมหายใจของไผของมัน นี่คือคนภาวนา มันสิบ่ลุกๆลิกๆ เดี๋ยวพุ้นเดี๋ยวพี้ สะเงอะพุ้นสะเงะพี้ นั่นแหละ มันบ่อาจสามารถที่ควบคุมความคิดเจ้าของได้ เพราะว่ามันบ่ภาวนา มันบ่เข้ามาสู่ลมหายใจเจ้าของเอง เนี่ย เป็นจั่งซั้น ลุกๆลิกๆ ส่วนหมู่เฮาพวกมาจังหันจั่งซี้ เฮาก็เบิ่งฮู้คือกัน เย่อพุ้นเย่อพี้ เบิ่งพุ้นเบิ่งพี้ ฮึ เขาเฮ็ดหยังวะ อันนั้นวะ อันนี้วะ เด้ ที่จริงก็ให้มันมีเสมอกันนั่นแหละ หมู่ภิกษุสงฆ์เฮ็ดแนวนี้ เฮาก็เฮ็ดคือกัน เฮาบ่มีหน้าที่ประเคนอาหาร รับอาหารจั่งซี้ เฮาก็เบิ่งดังเฮาโลด อยู่ในลมหายใจเจ้าของเข้าออก เข้าออกอยู่หั่นแหละ สำหรับไอ้ผู้บ่มีหน้าที่ เฮาก็เบิ่ง นั่งก้มไผก้มมันโลด บ่ได้ไปสนใจ ผู้ใดมา ผู้ใดนั่นนั่นนี่นี่ก็อยู่นิ่งๆนั่นแหละ เพิ่นว่าบ่ส่งจิตออกนอก บ่ความคิดออกนอก บ่อยากไปสอดรู้สอดเห็นนะ เรียกว่าคนภาวนา นอกนั้นบ่ได้เรื่องละ มันสิคิดเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่ ถามนั่นถามนี่ หรือสงสัยนั่นสงสัยนี่ เหลียวเบิ่งผู้นั่น เหลียวเบิ่งผู้นี้เด้ อย่างที่จั่งซั้น อยากให้เฮาฝึกหัดตนเอง ฝึกหัดตนเอง อดเอา แม่นมันสิคิดอยู่ก็นั่งนิ่งๆไว้ นั่งนิ่งๆไว้ อยู่เฉพาะตนนั่นแหละ มันบ่มีหยังเฮ็ดนั่นก็เข้ามาเองของมันดอก เข้ามาในลมหายใจนี่แหละ คำว่าเข้ามาก็ดี นะ ว่าคนภาวนา เฮาเบิ่งนอกๆ มันก็พอรู้ได้อยู่ เบิ่งโดยกิริยาท่าทางนี่แหละ แต่เฮาเน้น ทานเฮาก็มีอยู่ ก็เฮ็ดไปคือกัน แต่ว่าตัวสำหรับบุคคลที่เข้ามาในสถานที่นี้แล้ว เฮาเน้นภาวนา เน้นให้เห็นสภาวะความรู้สึกของตัวเอง อันเกิดจากความคิด เพราะว่าสภาวะและความรู้สึกอารมณ์ต่างๆ นั่นเป็นตัวภพ เฮาสิเน้นหยุดภพดับภพเลยเด้ อยู่กับลมหายใจ เป็นสมถะ ควบคุมบ่ให้มันคิดลุกๆลิกๆ แต่ว่าบ่ให้ถึงที่สุดแห่งสมถะคือฌานสี่ เฮาบ่นิยมตัวนี้ อันนั้นให้มันเป็นเอาเอง เอาไว้ซะก่อนทีหลัง เรื่องนั้น เฮาอยู่แค่ว่าปฐมฌาน หรือความสงบเบื้องต้น ขั้นต้น ปฐมฌานโดยการคิดนึกเด้อ สิให้รายละเอียดอีกทีหนึ่ง วิปัสสนาแบบปฐมฌานเป็นจั่งใด การคิดการนึกละบาดนี้ การทำความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง นี่คือการคิดการนึก โดยวิตก คิดนึกเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ที่ประสบการณ์ผ่านมาในชีวิตของเฮา วิตก คิดนึก คิดนึก ตั้งแต่เกิดมานี่ หิว ร้อน หนาว เจ็บ ไข้ ป่วย พลัดพราก ผู้นั้นตายไป ผู้นั้นเกิด ผู้นี้ตาย เด็กน้อยก็ตาย ผู้ใหญ่ก็ตาย คนเฒ่า คนแก่ก็ตาย ทุกคนเกิดมาป่วยเสมอ แม้ตัวเฮาเองก็ป่วย ก็เจ็บ ก็ปวด ตาย ร้อน หนาว หลายอัน ผ่านแล้ง ผ่านร้อน ผ่านฝน ผ่านหนาว ผ่านความหวาดกลัว จากฝนตก ฟ้าฮ้อง ลม จากอันตรายหลายๆ อย่าง ความย้านงู ย้านผี ความไปผู้เดียว อยู่ผู้เดียว กลางคืน กลางเว็น ไปแบบนั้น แล้วก็คิด อันนี้คือคิดวิตก วิตกไป ไหลไป ประคองเอาไว้ คือให้นั้นเป็นเรื่องเดียว ประคองในเรื่องเดียวของตัวเอง ประสบการณ์จริงในชีวิตจริงของเจ้าของเอง ตั้งแต่จำความได้ ไล่มาหาอยู่หากิน หากบหาเขียด สอนฮวก ใส่เบ็ดใส่ก้าง ตึกแห ไปหารับจ้างรับบาย ได้อดได้ทน ได้เห็นอิหยังหลายอันหลายอย่าง โอ้ย ล้วนแล้วแต่บ่มีความเที่ยงแท้แน่นอนเนาะ ผู้นั้นก็ตายไปแล้ว ผู้นี้ก็ยังอยู่ แล้วก็ว่าเจ็บ แล้วก็ปวด แล้วก็ป่วย หม่องใดมันเป็นความพอของเฮา ก็นึกไป นึกไป นี่แหละวิปัสสนาแบบปฐมฌาน จักบ่ คิดนึกให้มันถึงความจริง รู้แจ้งตามความจริง จากประสบการณ์จริงของเจ้าของเอง เอาเจ้าของเองนึกไป นึกไปเด้ ประคองไป คำว่าวิจารคือบ่โดดไปเรื่องใหม่ วิตกคือคิดนึกเรื่องประสบการณ์ชีวิตของเจ้าของเอง วิจารคือประคอง บ่โดดไปเรื่องผู้อื่น เบิ่งเฉพาะของตัวเอง เข้าไป อิหยังก็บ่เที่ยง อิหยังก็บ่แท้ บ่มีสิ่งใดจีรังยั่งยืนเนาะ คนจนก็ตาย คนรวยก็ตาย ตั้งใจไว้ว่าสิเฮ็ดสิ่งหนึ่ง ก็เฮ็ดได้ก็มี เฮ็ดบ่ได้ก็มี คิดไปไหลไปเรื่อยๆ จนลงถึงสุด อิหยังอิหยังก็บ่จีรังยั่งยืนเนาะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นอนิจจัง หาความเที่ยงแท้บ่ได้ เป็นอนัตตา เกิดตายมาเบิดทุกคน ในสุดท้ายเฮาก็ต้องตาย วิตกวิจาร บัดนี้ปีติมันเกิดเด้บัดนี้ ช่วงปีติมันเกิดมันสิวืบเข้าไป คือจั่งเฮาจุกในคอ คือสิน้ำตาไหล คือสิไห้ บางคนก็สะอึกสะอึกเข้าเลย อึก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 เข้า ตัวนี้สิอึมครึม สิเป็นบอกบ่ถูกว่าเกิดจากหยัง ที่จริงก็เกิดจากเฮาเห็นตามความเป็นจริงนั่นแหละ เห็นแจ้ง รู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริง นี่โดยการใส่การคิดนึกเด้นี่ เรียกว่าปัญญาก็ได้ ปัญญารอบรู้ในกองสังขาร รอบรู้ในสิ่งที่เกิด รอบรู้ในสิ่งที่ดับ คิดนึกไป หรือสิเว้าอีกศัพท์หนึ่งว่าโยนิโสมนสิการ การตรึกเอาไว้ในใจอย่างแยบคายตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงของชีวิตตัวเอง วิตกวิจารไป ปีติเกิดพึบ ถ้าเฮาข่มปีติ แต่ว่าคำว่าข่มปีตินี่ที่จริงแล้วจิตเขาจะเป็นเองเด้ บ่แม่นเฮาตั้งใจข่ม มึงต้องหยุดปีติเดี๋ยวนี้ บ่แม่นเด้อ บ่มีทางนะ นี่แหละ มันก็ต้องเกิดขึ้นจากการที่เฮาทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชินนะ บ่อยมากชิน เมื่อปีติมันเกิดขึ้น ปีติเกิดขึ้น ปัสสัทธิเกิดขึ้น สมาธิเกิด จิตตั้งมั่น คำว่ามัน อันนี้สิเป็นผลของมันจากการ มันจะดำเนินเอาเอง มันจะเป็นเอาเองเด้อ เขาสิเป็นของเขาดอก จั่งซี้นี่แค่ภาษาสื่อออกมาอยากให้คนรู้ซื่อๆว่าเป็นแบบนี้ ข่มปีติมันสิข่ม มันเป็นของมันเอง แต่มันให้เห็นลึกล้ำเข้าไปกว่านั้น ที่ผุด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 ขึ้นมา เรียกว่าเป็นผู้ข่มปีติไว้ได้ แล้วก็วางจากสิ่งทั้งปวงที่กระทบสัมผัสรู้สึก มันเลยเป็นสักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่น หรือสักแต่ว่ารู้เข้ามาทุกอย่าง แต่ไม่คิดไม่นึกไปตามสิ่งที่รู้สิ่งที่เห็น ข่มปีติไว้ได้ นั่นแหละ มันก็เลยเห็นสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย เป็นอนิจจัง เป็นอนัตตา จิตมันสิว่างเด้บัดนี้ มันว่างเอาเองของมันเด้ ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น อันนี้ปฐมฌานแบบวิปัสสนาแบบปฐมฌานเด้อ หรือโยนิโสมนสิการ การคิดนึกตรึกเอาไว้ในใจอย่างแยบคายจากประสบการณ์จริงและชีวิตจริงของตัวเอง เอาเฉพาะเรื่องตัวเอง ประสบการณ์ตัวเองที่เห็นมา รู้มา กระทบมา หาอยู่หากิน ฮ้อนหนาวเจ็บไข้ได้ป่วยมาเรื่อยๆ เรื่อยๆ โดยไม่ต้องจับลมหายใจ เข้าใจบ่นี่ นี่คือวิธีที่ว่า บางทีมันก็นึกออกไปเลยนะ คนยังสิ เลยอยากพยายามทำความเข้าใจให้ทุกคนเข้าใจว่า บางทีมันก็นึกไปเลย มันบ่จับลมหายใจ นึกไป นึกไปวิปัสสนาเลย หรือวิปัสสนึกไปซะก่อน นึกไป นึกไป นึกไปก็เห็นตามจริง <coughs> เห็นตามจริงที่เจ้าของเป็นมา เห็นความบ่เที่ยง บ่แท้ บ่แน่ บ่นอนหลายอย่าง ความว่างนี่ว่างเองเด้ เฮาบ่ได้บังคับให้ว่างเด้ ทำความเข้าใจดีๆเด้อ เฮ็ด ทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน บ่ว่าสิเป็นการรู้อยู่ หรือว่าสิเป็นแบบฌานแบบรู้ลมเข้าออก อานาปานสติก็ช่าง หรือจะเป็นแบบการคิดนึกขึ้นมาเลยก็ช่าง สองอย่าง การคิดไปเลยเรียกว่าโยนิโสมนสิการ ทำความรู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงจากประสบการณ์จริงในชีวิตจริงตัวเอง นึกไปเอิ้นว่าวิตก นึกไป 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 วิจารคือประคองไว้บ่ให้ไปหาเรื่องผู้อื่น นึกไป นึกไป ปีติเกิด ปัสสัทธิเกิด สมาธิเกิด อุเบกขาเกิด อันนี้เขาสิเป็นเอง เมื่อถึงปีติ คำว่าข่มปีติไว้ได้นี่ ตัวนี้เขาสิเป็นเอง บ่แม่นเฮาข่ม เป็นเอง ว่าง ว่างไปเลยของมันเอง แล้วสิหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้น อันนี้เป็นเรื่องภายใน ภายในนะ นั่นแหละจั่งว่าเฮาต้องฝึกเอามันทุกรูปแบบ แต่ว่าในทุกรูปแบบนั้นบ่หนีจากกาย จากเวทนา จากจิต จากธรรม ความจริงของชีวิตเจ้าของเองเรียกว่าธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดกับเฮาเองเรียกว่าธรรม สิ่งทั้งหลายทั้งปวงที่เกิดกับเฮาเองแล้วเป็นอนิจจัง เป็นทุกข์ เป็นอนัตตา เรียกว่าธรรม นั่นแหละ อย่าไปแปลความหมายอิหยังมันมาก แปลเข้ามาใส่เจ้าของเด้อ บ่ต้องไปแปลหาผู้อื่น นะ บัดนี้การทรงฌาน บัดนี้ทรงฌานแบบอานาปานสติ แบบเป็นผู้มีสติรู้อยู่ หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาว หายใจออกยาวก็รู้ว่ายาว สั้นรู้สั้น จะออกสั้นก็รู้สั้น บัดนี้ พวกนี้สิประคอง เป็นการฝึกหัดเบื้องต้นซะก่อนแต่ละคน รู้ลมเข้า รู้ลมออก ประคองไว้ เมื่อปราศจากการคิดนึกเพียงนิดหนึ่ง อาการกับปีติก็เกิด เมื่ออาการปีติเกิดแล้ว เนี่ย เรียกเอิ้นว่าปฐมฌาน วิตกคือรู้ลมเข้าออก วิจารประคองเอาไว้ ไม่ให้คิดถึงเรื่องอื่น ปีติเกิดนี่เรียกปฐมฌาน เมื่อคล่องแคล่วตัวนี้แล้ว ทุติยฌานมันเกิดแบบใด วิตกวิจารหายไป ปีติเกิดขึ้นเลย ปีติมันเกิดขึ้นได้เพราะว่าหยัง เมื่อไม่คิดไม่นึก แม้นบ่มีลมหายใจก็ช่าง เฮาสังเกตเบิ่งเด้อ เฮาย่างไปอยู่ดีๆ นี่ ตาเฮามองไปทางข้างหน้า โดยบ่ได้คิดหยัง บ่คิดถึงอดีต บุคคล สัตว์ สิ่งของ เรื่องเก่าๆ บ่คิดถึงเรื่องเก่าๆ บ่คิดถึงเลยนี่ ปีติเกิดทันทีเลย นึบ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 ขึ้นมา เพราะว่าเฮาสิเอามาตั้งไว้กลางหน้าผากเฮาอยู่แล้ว นี่แหละจึงบอกว่า อานาปานสติ ระบบมีสองระบบ เข้าใจบ่ล่ะ ระบบเทคนิคเด้ ที่สอนอยู่นี่ใช้ระบบเทคนิคเด้ รู้จักบ่นี่ ใช้เทคนิคละโอรัมภาคิยสังโยชน์ห้าเลยทีเดียวเด้นี่ ที่แนะให้ทุกคนอยู่นี่ ทุกคนมีโอกาสถึงอรหันต์เบิดนั่นแหละ อยู่ที่ตัวเองสิได้บ่ ระบบปกติเฮาบ่ค่อยเว้าปานใด แต่ว่าเฮาเว้าระบบเทคนิค ทำให้เกิดขึ้นเลยเด้นี่ คือจับปีติให้มันได้ ปีติมันมีห้าอย่าง โดยเบื้องต้นในหนังสือ ที่จริงมันหลายกว่านั้นอีก มันบ่แม่นห้า มันเป็นสิบๆ หลายกว่านั้น แต่ว่าเฮาใช้ระบบเทคนิค รู้ลมเข้า รู้ลมออก เทคนิคของเฮาคือการเหลือบตาดูปลายจมูก เป็นการหลอกความคิด บ่ให้มันไปคิดเรื่องใหม่ ให้มันเพ่ง ให้มันจ้อง ล่างๆ พื้นก็ล่าง จมูกก็ล่าง อ้าว รู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า รู้ลมออก รู้ลมเข้า อาการปีติตัวนี้สิมาเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก นี่เป็นระบบเทคนิคเด้อ ระบบปกติเฮาบ่เอา <coughs> ก็เอาอยู่นั่นแหละ หังบ่ค่อยเว้า เฮาใช้ระบบจับจุดเอาเลย เฮ็ดให้จิตมันว่าง ว่างจากความคิดอย่างอื่นซะก่อนนี่ รู้เข้ารู้ออก รู้เข้ารู้ออก เทคนิคเกิด เมื่ออาการปีติเกิดแล้ว เฮาก็สิประคองไป วิตกวิจารปีติเกิด เรียกว่าปฐมฌาน ที่สอง เมื่อวิตกหายไปวิจารหายไป คือว่าไม่รู้ลมหายใจเข้าออก แต่ว่าไม่คิดไม่นึกถึงสิ่งอื่น อาการปีติเกิดในฌานที่สองเด้อ ต่อมา ปีติหายไป เกิดความสว่างไสวหรือโล่งๆว่างๆ อิ่มเอิบ บอกบ่ถูกดอกตัวนี้ สิเป็นโล่งๆ จิตเบากายเบาหั้นนะ มันเปรียบเทียบได้ซะส่ำนี้หนึ่งเด้ สิเป็นโจโลอยู่นะ แต่สิเว้าความรู้สึก จะสิเว้าวางใด เป็นสึงหลึง บ่คิดบ่นึกหยังนี่แหม โจโลก็ว่า สึงหลึงก็ว่า ว่างๆ ว่างๆ อยู่คือบ่มีความคิดอิหยังนี่ นี่แหละที่บอกว่าระบบนี่ ปีติหายไปเป็นการข่มปีติเอาไว้ได้ แล้วสามารถที่จะตรัสรู้หรือบรรลุธรรมได้เลยเด้ ตัวสามนี่เข้าใจบ่ล่ะ ตัวสามนี่ ถ้าคนมันฉลาด เพราะว่าหลายๆ อย่างสิเกิดขึ้นในระหว่างฌานที่สาม หลายๆ อย่าง คำว่าหลายๆ อย่าง นิมิต หรือเสียงที่เกิดขึ้น สิ่งที่เข้ามากระทบ สิเป็นเสียงสวดมนต์ เสียงผี เสียงเปรต เสียงเทวดา หรือเสียงหยังที่อยู่ไกลๆ ก็ตาม แต่เฮารู้เฉยๆ โดยไม่คิด โดยไม่นึก เพราะทั้งสิ่งทั้งหลายทั้งปวง บ่ควรดึงเข้ามา บ่ควรดึงเข้ามาให้เกิดความยึดมั่นถือมั่น บ่ควรดึงเข้ามาให้เกิดอารมณ์ บัดนี้เห็น สิบ่เห็นเทวดาลอยมาก็ช่าง พระพุทธเจ้ามาก็ช่าง พระสงฆ์มาก็ช่าง หยังเกิดขึ้นต่างๆ นานาสารพัด ทั้งรูป ทั้งรส ทั้งกลิ่น ทั้งเสียง สิมาพับมานี่ เฮาสิเห็นอยู่ซื่อๆ บัดนี้ เข้าใจบ่ล่ะ เฮาสิรู้เฉยๆ เนี่ย เห็นเฉยๆ รู้เฉยๆ ไม่คิดไม่นึก รู้อยู่จั่งซั้นกับมัน โดยบ่คิดบ่นึก เพราะว่าเฮามาสรุปรวมลงแล้วว่าทุกอย่างไม่เที่ยง เห็นบ่นี่ เป็นอนัตตา หาความจีรังยั่งยืนไม่ได้ ไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น นั่น กายเวทนาจิต แล้วเข้าสู่คำว่าธรรมเป็นอนิจจังเป็นอนัตตาทั้งเบิด นี่แหละ เฮาใช้ระบบเทคนิคเด้อ กำหนดอุณาโลมเกิดขึ้นได้โลด คืออาการปีตินั่นแหละ อุณาโลมก็ดี เฮาใช้ศัพท์เฉพาะ จึงบอกว่าทุกอย่างก็รวมอยู่ตรงกลางหน้าผาก จากให้ทุกคน ทุกอย่างรวมที่กลางหน้าผาก นี่เป็นระบบเทคนิค เห็นว่าพระพุทธรูปมีอุณาโลมทุกองค์นั่นแหละ จั่งซั้น คือจั่งตอนพุทธเจ้าเพิ่นตรัสรู้นั่นแหละ แม่นหยังเกิดขึ้น เอา พญาปรนิมมิตวสวัตตีมาร กับหมู่เสนามารทั้งหลาย มาเท่าใดนับประมาณบ่ได้ เบิ่มเบิ่มมา จักรูปจักรสจักกลิ่นจักเสียงอิหยังเด้นี่ ที่เขา ยิงธนูหอกดาบลาวแหลน พงปืนไฟ ห่าไฟห่าฝน ฝนไฟ ฝนแก้ว ฝนเหล็ก มีเบิดเด้ ซัดมาหาเพิ่น แต่เพิ่นมีสติรู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก ตัดลม ตัดปีติ ตัดสุข เหลือแต่ความว่างๆ แล้วสักแต่ว่าเฉยๆ บัดนี้ นั่นแหละ เพิ่นก็ว่าง มันก็ว่างแบบนั้นแหละ เพราะว่าไม่คิดไม่นึก ถ้าคิดนึกปุ๊บ ความรู้สึกเกิดขึ้น มีสองอย่าง พอใจกับไม่พอใจ อันนี้จะลึกลงไปเลยอุเบกขาเวทนาเข้าไปแล้ว นั่นแหละจึงบอกว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่ควรเข้าไปยึดมั่นถือมั่น ที่เฮาฝึกกันอยู่นี่เป็นระบบเทคนิคเด้อ หาวิธีลัดสั้น หาที่ที่ง่าย แล้วก็บ่ได้ลำบาก ปฏิบัติของเฮานี่คือปฏิบัติบ่ลำบาก สุขาปฏิปทา จักบ่ ขิปปาภิญญาเด้นี่ เฮ็ดไปเถอะ โดยบ่ต้องไปหวังว่าสิบรรลุหรือบ่บรรลุ แต่ว่าให้ทุกคนทรงฌานโดยการดูลมหายใจเข้าออกมั่ง เริ่มต้นแรกคนฝึกใหม่ๆ ก็ไปหัดนั่งท่าใดก็ได้ มืนตาก็ได้ หลับตาก็ได้เด้อ อย่าไปผูกขาดว่าต้องนั่งท่านี้ ขวาทับซ้าย ซ้ายทับขวา หยังบ่ต้องไป นั่งเก้าอี้ นั่งโซฟา ได้เบิด นั่งขาไขว่ห้าง นอนขาไขว่ห้าง นอนเมียบ นอนคว่ำ นอนหงาย ได้ทั้งเบิด นี่คือฝึกทำให้บ่อย ทำให้มาก ทำให้ชิน เมื่อมันชินในปฐมฌานแล้ว มันก็หลุดขึ้นไปทุติยฌานเอง เวลาใดที่เฮาบ่คิดบ่นึก นิ่งๆ ปั๊บ ปีติเกิดนึบๆ ขึ้นทันทีเลย ที่เฮาเอามากำหนดไว้ เฮามาตั้งไว้นี่ ตั้งไว้กลางหน้าผากนั่นเอง บางทีมันก็นวบนาบนวบนาบขึ้นมันกลางหัว แม่นโยกแม่นสั่นก็ซ่าง มืนตาขึ้นมันก็เซาดอก อิหยังก็ซ่าง เฮาสามารถหยุดได้โดยการจะไหลไปตามมัน เข้าใจบ่ ความรู้สึกอันเกิดจากปีตินี่ บางทีเฮาก็ไหลไปตามมันเด้ ถ้าลองปล่อยโยกโยกอีหลี ถ้าลองปล่อยสั่นก็สั่นอีหลี แต่ว่าเฮาสามารถใช้ความรู้สึกหยุดได้เลย บางคนที่แก้จั่งใด บางทีก็เป็นขึ้นหนักหัวโยนหัวโยนหัว หลาย มืนตา ประเภทจั่งซั้นคือเป็นประเภทหลับตาโพด เพราะว่าบ่เข้าใจคำว่าสมาธิ สมาธิมันบ่ได้แปลว่าท่าหยังเด้ จิตตั้งมั่น ตั้งมั่นนี่ คือมันบ่คิดบ่นึกได้ เอิ้นว่าตั้งมั่น ตั้งมั่นอยู่ซื่อๆ นี่แหละ ว่างๆ ก็เลยเอาลมมาไว้เป็นเครื่อง เป็นตัวเกาะไว้ เกาะลมไว้ เพราะว่าลมมันว่าง ลมบ่มีรูปร่าง ลมบ่มีตัวตน เป็นความรู้สึก นั่นแหละ ว่าเฮาใช้ระบบเทคนิคเด้ ฝึกกันอยู่นี่ เอาเถอะนา ไผสิว่าจั่งใดก็ช่าง ถ้าผู้ใดมั่นใจ มีความศรัทธาว่าแนวทางนี้เฮาสามารถเฮ็ดได้ มาฝึกเอา เงินซื้อบ่ได้เด้แนวมื้อนี้ ซื้อบ่ได้ มาเฮ็ดเอา แล้วผู้เพิ่นบอกนั่นน่ะ เพิ่นก็หามาหลายระบบแล้วล่ะ หามาบอกมาแนะ ซึ่งจริงๆ เฮาปฏิบัติมายากลำบากมาพอแฮงล่ะ แต่บ่อยากให้หมู่ลำบาก บ่อยากให้หมู่ลำบาก เห็นบ่ล่ะ แค่รู้อยู่กับลมหายใจเข้าออก นอกนั้นเขาจะเป็นเองดอกนะ ระบบตัดความเครียดอย่างหนึ่งเด้อ เพิ่นสิว่าระงับความโกรธอย่างไรเด้อ เดี๋ยวสิบอก ระบบเทคนิคการระงับความโกรธอย่างเฉียบพลัน หายใจเข้าลึกๆ เวลามันกำลังสูนใส่กัน คิดใส่กัน จักบ่ล่ะ กั้นลมหายใจไว้ เอามันจนใจสิขาด แล้วมันจะปล่อยออกมาเองดอก มันบ่ปล่อยเจ้าของใจขาดดอก นั่นแหละ ระบบเฉียบพลัน เรียกว่า ระงับความโกรธแบบเฉียบพลัน หายใจเข้าลึกๆ เอามันปอดเต็มตึงไว้ กั้นไว้จั่งซั้นล่ะ บ่ต้องไปกำหนดหยัง บาดใจสิขาดมันสิเซาเอาเองดอก มันสิปล่อยลมวือแล้วก็ฟ้าวหายใจเอาเองดอกนะ นั่นแหละจั่งว่าให้ทุกคนทดลองทดสอบเอาเองตั๊ว เพราะแนวทางเพิ่นได้แต่บอก เพิ่นเฮ็ดให้บ่ได้แหม ให้ทุกคนให้ฝึกฝนตนเอง พอเข้าใจตั๊ว คำว่าโยนิโสมนสิการ วิปัสสนา แบบตั้งใจคิดเอาเลยนี่ แต่ว่าเฮาเขาเอาหยับเข้ามาใส่เพื่อให้เกิดความเข้าใจว่าเป็นหมวดแห่งฌานที่หนึ่ง เป็นจั่งซั้น คิดนึกเรื่องของเจ้าของไป วิตก วิจาร ปีติเกิดพึกขึ้นด้วยทันทีโลด ต่อเนื่องเด้อ มันจั่งสิลามไปได้ แต่ฝึกเอานั่นล่ะ คือว่าล่ะ ถ้าเฮาบ่ฝึกทำมากทำบ่อย มันก็บ่เกิดความเคยชิน จึงเฮาใส่ในระบบเทคนิคเลย ทุกคนทำการทำงาน ทุกคนยังมีห่วงอยู่ บ่อาจสามารถสิตัดใจ ใจบ่เด็ดบ่เดี่ยวบ่ขาดได้ ยังห่วงคนนั้น ยังฮักอันนั้น ยังอยากรวยอยู่จั่งซี้นะ ก็เลยหาวิธีที่สิให้ทุกคนนั้นเอาไปฝึกหัดตัวเองได้ ทำงานอยู่ก็เฮ็ดได้ อยู่บ้านก็เฮ็ดได้ เอาลูกเอาหลานหยังอยู่ก็เฮ็ดได้ เฮ็ดได้ทั้งเบิด เมื่อฝึกเบื้องต้นให้มันได้ซะก่อน คือจับจุดอุณาโลมน่ะ เอิ้นว่าเบื้องต้น แล้วจะค่อยไปประคองไป แล้วก็ฟังเพิ่นบอก ฟังเพิ่นสอนไปแหละ แล้วก็ไปเฮ็ดนำไปตัวเอง เทื่อหน้ามันสิไปไสวะ มันยังมีดอกนา ช่วงตกระบางพึบไปเลยก็มี เอา พอ